นางเอกข่อยละฮ้นอยู่ หลายตัวหลายก็กวนกันพี่น้อง จับภาพค่อนข้างลำบาก อยู่มุมไผมุมมัน บ่กล้าเข้ามาใกล้กันพี่น้อง ใกล้กันก็ไล่กัดกัน ทั้งๆ ที่เป็นสีเดียวกัน ปกติแล้วเพิ่นจะกินอยู่นำกันพี่น้อง ก็เป็นธรรมดาเนาะ ยามอาหารมี ก็แก่งแย่งชิงดีกันพี่น้อง เพื่อความอยู่รอด มานั่งกินใกล้ๆ ดูนี่ เอ้า มือนี่น้อยหอบเอา ไปบักอย่างใหญ่เลย หมู่แล่นมากวน อย่ากัดกันนะพี่น้อง ขี้ดื้อ เต่าทองหูแหว่งก็เริ่มมากวนเขาแล้ว นั่งกินดิบกันดีๆ ไป นั่งกินในถ่ายภาพงามๆ ดู แม่นเว้ายาก บ่นิ่งพี่น้อง กระรอกมื้อนี้ หลายตัวหลายก็วุ่นวาย พุดออกพุดเข้าอยู่ นั่น เอฟซีข่อยก็เลย <laughs> หูลายตาลายไปนำพี่น้อง แกล้งกล้อง จักอิหยังต่ออิหยังติดนำหูนำตา <laughs> น้ำก็บ่อาบ เฮ็ดปึกซึกอยู่ <laughs> ก็บ่แตกต่างจากคนเฮาดอกนะพี่น้อง บางคนก็มักสวยมักงาม บางคนก็มักชีวิตง่ายๆ คันแม่นคนเฮาก็สิแม่นผมก็บ่หวีเด้อเพิ่น จักขี้หูขี้ตา โอ้ย บางโตงามก็งามอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งเพิ่น อึเยอะอะยะ กินก็เปื้อนๆ เปื้อนนำแข้งนำขา เปื้อนนำมือ เฒ่าทองแล่นกลับมาอีกอยู่ นั่งให้ถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆ ดูเฒ่าทอง เจ้าเป็นหยังคือกูดูดกระดาษอยู่มื้อนี้ก็ได้ แม่นนำหาหยังก็เดี๋ยวนี้ ฮะ